สวัสดีครับ ก็ ค่อนข้างจะปลื้มใจมากเลยนะ คือผมรู้สึกมีความสุขมากนะครับ โชคดีมากที่เราได้เริ่มเดินตามความฝันของเรานะครับ คือว่า เราชอบร้องเพลง เรามีความฝันเป็นนักร้องใช่ไหมครับ แต่ว่าความฝันอีกอย่างหนึ่งที่อยากจะทำให้มันสำเร็จ ก็คือการเปิดโรงเรียนสอนมวยนะครับที่ครบวงจรนะครับ แล้วเราก็มีความรู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่ คนไทยควรจะได้ภาคภูมิใจกับสิ่งที่เรามีอยู่นะครับ ศิลปะมวยไทยที่ เป็นศิลปะการป้องกันตัวที่ดีที่สุดในโลกแล้ว และผมดีใจที่ผมอยากจะทำตามสิ่งที่คุณตาผมรัก คุณพ่อผมรัก แล้วผมก็รัก นะครับ นอกจากการเป็นนักร้องก็โชคดีครับที่ได้มา โชคดีที่ทาง abcpoint ติดต่อกันมา แล้วก็คุยกันรู้เรื่องในเรื่องของทัศนคติ ก็เลยมีการร่วมกันลงทุนที่จะทำยิมมวยนี้ขึ้นมาครับ
แสดงว่าอันนี้เราควักเองเหมือนกัน
ครับ ครับ
ไปเยอะไหม
ลงไว้เงินไปเยอะไหมครับโน่
ก็เยอะพอสมควรครับ เยอะพอสมควรแต่ว่า ผมรู้สึกว่า มันคุ้มนะครับ กับสิ่งที่ กับมุมมองหรือว่าความตั้งใจที่เราอยากจะทำอะครับ คือผมรู้สึกว่าการที่เราทำโรงเรียนสอนมวยไทย ที่ครบวงจรที่จะมีทั้ง สปา ฟิตเนสสระว่ายน้ำมีทั้งร้านอาหารหรืออะไรเงี้ยแล้วก็รักษา ศิลปะ ของมวยไทยไว้ให้ครบทุกอย่าง คือผมรู้สึกว่ามันมีคุณค่าใน ทางด้านของจิตใจ นะครับ ซึ่งผมก็ ดีใจที่จะเดินหน้าทำให้มันเป็นจริง
กังวลไหมครับว่าธุรกิจนี้ยังมีคู่แข่งเยอะเหมือนกัน
ไม่ได้คิดถึงตรงนั้นเลยครับ คือว่า พี่ๆยิมมวยอื่น หรือค่ายมวยอื่นก็เป็นเหมือนเป็นพี่เป็นน้องกัน ครูมวยทุกคนนะครับ ที่เขาสร้างยิมมวยขึ้นมาเนี่ย เขาสร้างขึ้นมาเพราะว่าเขารัก นะครับ ผมก็เป็นคนหนึ่งที่อยากจะทำตรงนี้ให้มันเป็นจริง การที่เราจะใช้ ทีมงานหรืออะไรเงี้ย ซึ่งผมก็ คือตั้งใจเอาไว้ครับว่าอยากจะทำอะไรตอบแทนให้กับสังคมด้วย แล้วก็อยากจะให้ วัยรุ่น อยากจะให้ทุกๆคนได้เข้าใจมีมุมมองเกี่ยวกับมวยไทยใหม่ว่าการที่เราจะมาเรียนมวย เราไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นนักมวยนะ เราไม่จำเป็นว่าโอ๊ยผู้หญิงตัวเล็กๆ หรือผู้หญิงตัวท้วมๆจะมาเรียนมวยได้ไหมหรืออะไร จริง ๆ มันไม่ใช่ครับ คือทุกๆคนน่ะเรียนรู้ได้หมดกับศิลปะในตรงนี้ แล้วก็ได้ประโยชน์จากมันด้วย ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความสนุกสนาน สุขภาพร่างกาย แล้วก็ยังเอาไว้ป้องกันตัวได้ด้วย ซึ่งผมรู้สึกว่า มันเป็นสิ่งที่คนไทยควรจะรักแล้วก็ควรจะหวงแหนเอาไว้ถ้าวันหนึ่ง เราต้องไปเรียนมวยกับฝรั่ง ต้องไปเรียนมวยไทยกับฝรั่งหรืออะไรเงี้ยผมคิดว่าวันนั้นมันคงเป็นวันที่น่าเสียใจนะดังนั้นในตอนนี้ผมยังมีแรงอยู่แล้วก็โชคดีที่ได้มาเจอกับทีมของ ABC Point ในการที่จะทำความฝันหรือความต้องการตรงนี้ให้มันเป็นจริงก็ยินดีครับ ครับโมก็มาคุณแม่ก็มานะครับมากันหลายคน
มีปรึกษาอะไรกับเขาบ้างไหมครับก่อนลุย
ก็เล่าให้เขาฟังนะครับเขาก็ดีใจเขาก็ คือไม่ว่าจะเป็นโมเป็นคุณแม่เป็นคุณพ่อก็รู้สึก ปลื้มใจ นะครับกับสิ่งที่เราจะทำเพราะว่าจริงๆอ่ะ ไอเรื่องของมวยเนี่ยเราค่อนข้างมาทำได้ประมาณนึงแล้วล่ะ นะครับแต่ว่า ไอสิ่งที่เราต้องการจริงๆเนี่ยมันค่อนข้างใหญ่ๆนะครับแล้วก็ ค่อนข้างยากถ้าเกิดว่า คือเราสู้ด้วยตัวเราเองมาตลอดในเรื่องนี้นะครับแล้วก็ผมก็โชคดีที่มี ครูมวย ที่ดี ที่รักผมอย่างครูเป็ดเจริญทองหรือไงที่ช่วยกันมาจนวันนี้เราได้มามีเพื่อนร่วมลงทุน ที่มีทัศนคติแล้วก็วิสัยทัศน์ไปในทาง ที่อยากจะทำอะไรให้สังคมเหมือนกันเนี่ยผมก็รู้สึกว่า ผมดีใจครับ ให้กำลังใจครับให้กำลังใจ
ที่ใหม่แบบนี้มีแบบว่าผู้ใหญ่วงในคอยแบบให้คำปรึกษา
ก็มีนะครับก็มีทีมแต่ว่าตัวของเราเองแล้วเราค่อนข้างจะมี อุดมการณ์ที่ชัดเจนในการที่เราอยากจะทำโรงเรียนตรงนี้ขึ้นมาเพราะว่า ผมเล็งเห็นแล้วครับพี่ว่า ยิมมวยเนี่ยบางครั้งอย่างผู้ปกครองเขา มารอลูกเรียนหรืออะไรเงี้ยครับหรือคุณแม่หรืออะไรเงี้ย คือเราอยากจะปรับความคิดใหม่เลยว่าจริงๆแล้วไม่ว่าจะอายุเท่าไหร่หรือเพศไหน ก็สามารถเรียนมวยไทยได้แล้วที่สำคัญถ้าเกิดว่า เขา เรียกว่าไง ถ้าคนสำหรับคนที่มารอลูกที่ไม่ได้เรียนก็มีสปา มีฟิตเนสหรือว่ามีร้านอาหารที่เอาไว้รอคนที่เขารักมาเรียนได้อะไรเงี้ยซึ่งผมคิดว่า นอกจากจะได้ประโยชน์ทางด้านร่างกายแล้วความสัมพันธ์ในครอบครัวในความสัมพันธ์ของเพื่อนฝูงอะไรเงี้ยมันก็จะดีตามไปด้วยนะครับ
พี่โน่คะตัวพี่โน่คาดหวังกับมวยไทยตรงนี้มากน้อยแค่ไหนคะธุรกิจตรงนี้
ผมแค่อยากจะ สืบทอดนะครับสิ่งที่คุณตาผมสิ่งที่คุณพ่อผมเขาปลูกฝัง ผมมาว่า มวยไทยสำคัญยังไงหรือแม้กระทั่งเวลาเราอ่านหนังสือเราอ่านประวัติศาสตร์การที่เรามีชาติได้ เราใช้ศิลปะมวยไทยในการป้องกัน คือผมไม่อยากให้หายไป แล้วผมก็อยาก ปลุกจิตสำนึก แล้วก็ปลูกฝังทัศนคติใหม่ๆให้กับคนไทยนะครับคือว่า ผมไม่ได้คิดเลยว่าการตอบรับออกมาจะเป็นยังไงแต่เพียงแค่อยากให้คนไทยรู้ว่า มวยไทยมีคุณค่าแล้วก็มีความสำคัญขนาดไหนกับคนไทยแล้วก็อยากให้เรามองเห็นคุณค่าตรงนั้นผมอยากจะทำความฝันตรงนี้ให้มันเป็นจริงเท่านั้นเองครับ
คุณแม่ว่ายังไงบ้างคะ
ดีใจมากครับบินมาจากขอนแก่นก็มาร่วมงานด้วยก็ คือ คุณแม่ก็รู้ว่ามันเป็นสิ่งที่คุณพ่อรักครับแล้วคุณแม่ก็ ปลื้มใจคุณแม่บอก แม่ภูมิใจครับนั่นก็เป็นสิ่งที่เรามีความสุข